สวัสดีทักทายนะครับ นี่นะครับผมเปิ่นก็มาเก็บผักเก็บไม้นะครับ ไปเปิ้นฮ้องว่าเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกนะครับ แน่นี่เลยเจ้านี่มันก็คือผัก นี่นะครับพญายอครับเพื่อนๆอ่าพญายอนะครับ ผักต้นน้อยๆนี่นะครับ ผมต้นเดียวนะครับเสียวไปทั้งตำบลอ่ามันเสียวอย่างไรนะครับไอ้โจ๊กมามักผักนะครับไอ้โจ๊กก็เลยเสียวไอ้โจ๊กก็ได้กินไงครับอ่านี่นะครับนอกจากผักพญายอเสร็จแล้วนะครับก็จะมีความภูมิใจนะครับนี่เวลามาเก็บผักเก็บอย่างก็จะมีความยิ้มของเปิ้ลนะครับ แต่ว่า
คนมัก
<laughs> คือเปิ้ลมักผักแต่ว่าเฮามามักผักนะครับอ่าเปิ้ลก็จะมีความสุขนะครับ แล้วก็เนี่ยต้นเนี่ยนะครับ ต้นนี้ต้นกันเถิงนะครับ เก็บอยู่หั่นนะนะครับคอนเทนต์ไหนคอนเทนต์ไหนจะปามาดูกับตั้งหลังนี่ตลอดเลยนะครับนี่
มีต้นเดียว
นะครับ มีต้นเดียวแต่ต้นนี้ก็ทำให้เสียวทั้งตำบลเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่แกมาเก็บเนี่ยนะครับไอ้โจ้ก็จะยุ้มว่าจะอย่างนะครับ
มันจะกินมันจะเก็บนักก่อ
ถูกต้องแล้วผักเนี่ยเฮาเดาใจบ่ถูกแล้วว่าจะเอาไปอย่างนะครับ บางครั้งก็เอาไปเจียวใส่ตัวของจิ้นส้มนะครับ บางครั้งก็เอาไปนึ่งกับน้ำพริกนี่นะครับผม
บางครั้งก็ไปคั่วใส่ไข่
ครับแล้วก็เอามาใส่ตัวของไข่ปาล์มนะครับ อันนี้ก็คือผักที่สยองที่สุดเลยนะครับสำหรับคนมากินผักนะครับ ถ้าใครได้มาเก็บตรงนี้ก็คือว่า
ได้กิน
คนมักก็จะชอบ คนมามักก็จะแบบโอ้ยก่ายกันแล้วนะครับ นี่นะครับพญายอนี่ก็จะเป็น ผักที่นะครับเปิ้นบอกว่าช่วยนะครับผมเสริมแคลซงแคลเซียมเนี่ยนะครับแต่ไอ้โจ๊กเป็นคนแข็งแรงนะครับเขาก็เลยแบบให้กินได้นะครับ แข็งแรงเพราะว่ามีแคลเซียมนะครับ แต่อยากจะให้ดูอย่างนี้มันตลกนะครับผมเพื่อนๆอันนี้คือต้นกล้วยต้นเตี้ยของไอ้โจ๊กนะครับอ่านี่นะฮะดกขนาดเลยนะครับ ออกมาถึงสองหวีนะครับ อันนี้เรามานับเนาะนะครับที่เป็นตีนตีนหมูตีนกีบตีนเตาได้มานับนะครับเขานับหนึ่งหวีสองหวีนะครับ อันนี้น่าฮักน่าจังนะครับ ความสูงก็บัด สูงกว่าระดับน้ำทะเลแต่นะครับ น่าจะสูงสักประมาณเมตรซาวนะครับ เมตรซาวหรือว่าเมตรยี่สิบนะครับ แล้วออกสองหวีนะครับ อันนี้คือ เป็นกล้วยตีถ้าบ้านไข่นะครับที่อยู่กันมาเยอะนะครับ อยู่กันคนสองคนแนะนำให้ปลูกกล้วยต้นนี้ไว้นะครับ พันธุ์นี้ไว้ เพราะว่ามันพอกินในครัวเรือน มันพอกินในครัวเรือนนะครับ มันออกมาสองหวีนะครับ
ถ้ามีนักกินบัตตันเด้อจะบอกให้
อ่า นี่นะฮะ แล้วก็นะฮะ หรือว่าถ้าใครอยากจะกินแบบพวกต่ำกล้วยนะครับต่ำกล้วยน้ำว้าก็มาเอาที่บ้านไอ้โจกนี่ได้นะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ต้นกล้วยเตี้ยนะครับ นี่นะครับ ก็มาเดินเล่นๆกันนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันเป็นจะได้พ่องนะครับกับชีวิตของลิงชิมแปนซีตัวนี้นะครับเพื่อนๆนี่แกมากผักขนาดเลยนะครับแล้วก็กล้วยนี่ก็ถ้าใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อันนี้เป็นอ่าพันธุ์เดียวกันนะครับ อันนี้อันนั้นอันนี้คือต้นสูงแบบน้อยนะครับ อันนี้อยู่ที่เมตรสามสิบนะครับนี่
โจ๊กต้องเอามาแกงสักวัน
นี่นะครับเอามาแกงกล้วยกะ
แกงกล้วยดิบ
อ่าแกงกล้วยดิบควรจะไปเอาต้นฟุ้นเลยนะครับ ต้นที่สองสองหวีนะครับฮะนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ พันธุ์กล้วยพอเพียงนะครับ จำกัดสำหรับครอบครัวน้อยๆนะครับ ก็ซื้อไปรับประทานได้เลยนะครับ ผมอ่าที่นี่นะฮะ อ่าตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมที่ขึ้นมาเอาม่วนมาได้นะครับ ผมอ่าสวัสดีทักทายทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ